สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดนะคะมาถือศีลนะคะ ก็ครบกำหนดแล้วก็จะลาศีลแล้วก็เราจะไปเที่ยวกัมพูชากันค่ะ อันนี้มากราบพระนะคะก่อนจะลาศีลค่ะ วัดนี้ก็เป็นวัดป่านะคะ วัดป่าภูดินอำเภอชื่นชม มหาสารคามนะคะ วันนี้ก็พาหนุ่มยุโรปมาถือศีลด้วยนะคะ หลังจากถือศีลเสร็จแล้วเราก็เข้าเสียมเรียบค่ะ เที่ยวกัมพูชาต่อ ให้ดูบ้านของเขานะคะ เขาสร้างบ้านหลังคาคือมันสั้นมากค่ะ แต่ก็เกิดจะคล้ายบ้านเราค่ะ
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะถ้าถ้าเขาเปิดโรมมิ่งเนี่ยใช้ได้เลย แต่ก่อนเราลงมาเนี่ยเราต้องขึ้นเอ่อศูนย์ก่อน ถ้าเขาเปิดโรมมิ่งให้จะใช้กี่วันกี่วันก็ ต่อได้ธรรมดา
หนูเปิดโรมมิ่งอยู่นะ
นะครับเปิดโรมมิ่ง ส่วนมากผม
เกวียนโบราณค่ะ สวยงามมากค่ะ
ปีที่แล้ว เอ่อแค่ผมมาจากวังน้ำเขียวเนี่ย อันนั้นเขาแต่งตัวแบบเป็นคนขแมรเลยนะ ดูไม่อ้อเลย
หรอ
อันนี้ผมพาเที่ยวไม่ผมบอกเขาไม่ต้องพูดนะ แค่เที่ยวอย่างเดียว ถ้าพูดถ้าไกลรู้เนี่ย
คนขับรถนะคะเป็นคนกัมพูชา แต่ว่าพูดไทยชัดมาก ฟังรู้เรื่องทุกคำค่ะ เก่งใจดีด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เสียมเรียบ เดี๋ยวเราจะขี่รถชมรอบๆเมือง แล้วก็ไปตะเวนแถวนครวัดก่อนค่ะ ออเดอร์ไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชมจริงค่ะ
ไม่อัดวิดีโอใช่ไหม
อืม
โอ้โหแม่จับวิดีโอนิ่ง
เออ ไออีกะปิก็บอกทิศตรงเป๊ะ อ่ะพ่อ
ถึงแล้วนะคะ นครวัด นครวัดถึงแล้วค่ะ ในที่สุดก็มาถึง ขอบอกว่าคนเยอะมากค่ะ มาทุกสารทิศเลย ยุโรปก็มี อเมริกาก็มาค่ะ น้ำนี่เขาก็จะสร้างรอบวัดนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันศัตรู สมัยก่อนเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวเขาพักที่นี่ คนที่นี่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนี้น่ะ ก็มีคนตายแล้วโยนทิ้งในน้ำบริเวณนี้เยอะมาก หัวกะโหลกเยอะมาก แต่ว่าก็ไม่มีใครลงไปค้นดูนะคะ นี่ก็วันที่สองนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมจริงๆค่ะ นครวัด ก็ยังเป็นสถานโบราณที่ยังคงความเป็นโบราณไว้ได้ดีมากค่ะ นกอะไรนะคะ ตรงเขียวๆนกแต้วหรือว่านกอะไรนะ นกแต้วใช่ไหม ที่จำชื่อไม่ได้ สวยงามมาก นี่ก็เป็นรูปภาพของบรรพบุรุษที่กู้ชาติของบ้านเขานะคะ
ในโบสถ์
อันนั้นเนี่ยเอาที่หมด
อืมอืม เขาสร้างที่นี่ แต่ที่พนมเปญไม่ได้สร้างใช่ไหม
ไม่ได้ชาที่ที่นี่
อันนี้ก็เป็นหัวกะโหลกที่ขุดพบในวัดนี้นะคะ น่าจะหลายร้อยหัวกะโหลก ไม่รวมกับที่อื่นนะคะ ก็หลายๆท่านคงจะทราบประวัติของกัมพูชาสมัยก่อนดีนะคะ ก็คือจะไม่เล่าเยอะ แต่จะให้ดูแค่ที่เก็บหัวกะโหลกค่ะ ก็ขอขมาอนุญาตท่านทุกๆท่านที่อยู่ในนี้นะคะ ขออโหสิกรรมด้วย ขออนุญาตถ่ายภาพเอาไปลงเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นต่อของวัดนะคะ อันนี้ก็รถเป็นรถไฟสมัยก่อนที่ก็ใช้ขนส่งพวกทหารนะคะ ที่เอาไปทำศึกสงครามสมัยนู้นค่ะ
มันในเรื่องมวย
อุ้ย โอเค ไปไป
색깔이 좋아 보여? 아니, 색깔이 없어서.
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เก่าๆโบราณ เนี่ยค่ะ เวลาจับนักโทษมา เอามามัด นี่ก็เหมือน เหมือน เหมือนทั่วไปเหมือนยุโรปเหมือนกัน
ถ่ายหมดแล้วแล้วก็ส่งรูปให้ลูก <laughs> ไม่ได้รูปทัวร์
จ้ะ
แต่ผมเป็นรูปก็ไม่มีครับ
นี่ก็เป็นศพที่ขุดพบในบริเวณตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็แค่เอารูปเอาคลิปมาให้ดูเฉยๆนะคะ ใครอยากรู้อะไรก็ไปค้นหาดูเอานะคะ เอาแค่ให้เห็นว่าเออมาเที่ยว เห็นตรงนั้นตรงนี้นะคะ เอามาให้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาไปให้ดูจุดอื่นนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
คนที่สร้างมีน้ำใจอย่างเงี้ยหากินไม่ ยากไม่จนหรอก
ประโยคคำถามที่ตอบตัวเองสักคำ